สวัสดีครับผมท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เดอะ เบส นะครับ วันนี้มาเจอกันในเกม Call of Duty Mobile เช่นเคยนะครับ และในวันนี้ก็มีเรื่องของ skin ใหม่เข้ามาอีกแล้วนะครับ และเป็นปืนที่ผมเนี่ยกะจะมาทำคลิปสอนแต่งปืนในตัวอยู่แล้วนะครับ ไหนๆ skin ก็มาแล้วรีวิว skin ก่อนเลยละกันนะครับผม เอาละครับ ก่อนที่จะไปรับชมเนี่ยครับใครที่ชื่นชอบนะครับผมก็ช่วยกดไลค์คลิปนี้และก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมด้วยนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งต้องขออภัยเรื่องเสียงด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมยังป่วยไม่หายเลยนะครับ เสียงอาจจะขึ้นจมูกนิดนึงนะทุกคนขออภัยจริงๆนะครับ ให้กำลังใจให้ผมหายเร็วๆด้วยการที่ทุกคนกดไลค์แล้วก็กดติดตามนะเออตอนนี้ผู้ติดตามของผมก็ใกล้ที่จะถึงหนึ่งแสนแล้วนะครับถ้าถึงหนึ่งแสนแล้วผมจะดีใจมากๆเลยนะครับผมขอบคุณล่วงหน้าเลยนะสำหรับใครที่กดติดตามแล้วนะครับไปครับ ก็มาดูกันก่อนเลยดีกว่านะครับว่ามันเป็นเยี่ยงไรบ้างนะครับก็ซึ่ง QQ9 นะครับผมเป็นปืนลูกรักของผมในสมัยก่อนรัติการนะครับสมัยที่ผมยังแบบโอ้โหเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวดองอยู่ใน เอ็ม ที นะครับในตอนนั้นเนี่ย QQ9 เป็นปืนที่ค่อนข้างที่จะ โอ พี มากๆแล้วก็โกงมากๆนะครับและในปัจจุบันนี้มันก็กลับมาแล้วนะครับกลับมาโกงเช่นเคยนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมยังหาของแต่งที่ยังดีที่สุดสำหรับ QQ9 ยังไม่ได้นะครับก็พยายามลองใช้อยู่เพราะว่าผมเพิ่งที่จะใช้ได้วันเดียวเองนะครับแล้วก็มีคนที่เล่น QQ9 กันเยอะก็จะบอกว่าเยอะก็ไม่เยอะนะครับแต่ว่าส่วนมากคนจะยังไม่รู้ว่า QQ9 อ่ะมันแบบมาจริงๆครับก็จะไปหันไปเล่นปืนอื่นกันอะไรประมาณนี้นะครับแต่จริงๆแล้ว QQ9 โคตรมานะครับตอนนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยผมน่าจะมีเรื่องของแต่งให้ทุกคนดูแน่นอนนะครับแต่ในวันนี้ขอไปดูเรื่องของ skin แล้วก็ลองแต่งคร่าวๆลงไปเล่นดูนะครับมาเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมโดยในอย่างแรกที่เห็นเลยนะครับก็จะเป็นเรื่องของ เอ็ม สิบสาม นะครับ skin เหล่านี้เนี่ยเป็น skin ที่เขาเรียกว่าเป็นการปรับแต่งสีแต่ว่าไม่เปลี่ยนเรื่องของรูปลักษณ์ของปืนนะครับเปลี่ยนแค่สีแล้วก็ลวดลายนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีเรื่องของคาราบิดนะครับว้าวเท่อยู่นะทุกคนถ้ามันมีสีทองเลยครับแบบมีลวดลายที่มันขยับได้นะก็ถือว่า rare แล้วนะครับแล้วก็จะมีเรื่องของ calling card นะครับโอ้โหหบขุมสมบัติแล้วก็จะมีชามนะครับเป็นตัวละครแบบว่าอนิเมะจัดน่ารักมากๆนะครับก็คือตัวละครในวันนี้ของเรานั่นเองนะครับแล้วก็ถือเป็นปืนเอ่อ QQ9 ด้วยนะ <laughs> แต่ว่า skin อะไรก็ไม่รู้ทุกคนแล้วก็ อี เอ็ม พี นะครับ อี เอ็ม พี ก็จะเป็นระเบิดที่เวลาที่เคลี้ยงไปก็จะทำให้ศัตรูไม่สามารถใช้ skill หรืออะไรได้นะครับแล้วก็รถนะครับ <laughs> เหมือนรถขายไอติมอะเอาจริงโอ้โหแลน rainbow อะไอติม rainbow มีใครเคยกินบ้างไอติม rainbow อะโอ้โหเป็นไอติมที่ผมชอบมากในวัยเด็กนะครับแต่ทำไมก็ไม่รู้ไอติม rainbow เนี่ยมันละลายเร็วมากๆก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแล้วก็ท่าทางครับผมอุ้ยมีเสาไฟฟ้ามาให้ด้วย จะไปหรือไม่ไปเอาดีๆอ๋อจบ <laughs> นึกว่ามันจะเดินผ่านมันเป็นท่าทางแบบว่า run and stop วิ่งและหยุดอะไรครับเนี่ย แล้วก็กระเป๋านะครับ กระเป๋าก็น่ารักมุ้งมิ้งดีนะครับผมทุกคน แล้วก็ต่อไปตัวละครนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวละครใหม่เลยนะครับผม เออ แล้วอีกอย่างหนึ่งอะช่วงนี้นี่ Call of Duty Mobile เนี่ยแบบหาตัวละครผู้หญิงมาเยอะมากๆเลย ตัวละครผู้หญิงมาแบบเกลื่อนจัดเลยช่วงนี้เออชมว่าน่ารักหน่อยไม่ได้นะครับเอามารัวๆเลยนะครับแต่ก็เอาแหละนะครับ skin เนี้ยก็สวยครับผมยอมรับว่าสวยนะครับเสื้อเท่มากกางเกงก็แบบเท่มากจริงครับสวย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 อะแล้วนี่ครับผม QQ9 นะครับใน skin เอ่อ ALBATROSS นะครับผมว้าวเท่มากๆเลย skin นี้ไม่มีเอฟเฟกต์เพิ่มขึ้นนะครับผมคือปืนมันก็จะมีแสงแล้วก็ลวดลายแค่นี้เลยแล้วนะครับไม่มีอัปเกรดแล้วเนาะแต่ว่าดูลึกๆเลยเนี่ยคือมันไม่จำเป็นต้องแบบเพิ่มอะไรมากมายแล้วนะแต่ว่ารู้สึกว่ามันไม่ไม่เหมือนปืน QQ9 ครับ <laughs> มันจะไปเหมือนปืนเฟนิกซ์นะคล้าย skin ปืนเฟนิกซ์แต่ว่ามันจะหนากว่าหน่อยนึงนะครับแต่ว่าก็สวยดีนะครับสะสมได้สะสมได้ปืนนี้โอเคก็ไม่ต้องเสียเวลาเลยละกันเดี๋ยวผมจะเปิดรัวๆเลยละกันนะครับและที่สำคัญนะครับใครที่อยากจะเติมเกมคุ้มๆนะครับผมทุกคนก็อย่าลืมเข้าไปเติมที่
ละหรือว่าจะเป็น
Over Top Up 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 ร้านเติมเกมที่โคตรจะคุ้มสำหรับใครที่เป็นสายเติม มีทั้งความสะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย และวิธีการเติมก็ง่ายๆตามสไตล์ครับแน่นอน วิธีที่หนึ่งทุกคนก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอที่ทุกคนรับชมอยู่ จากนั้นก็เลือกแพ็คที่ทุกคนอยากเติม จากนั้นก็โอนเงินตามจำนวน และสุดท้ายก็ส่ง ไอ ดี ให้ทางร้านเติม แค่นี้ทุกคนก็รอ ซี พี เข้าตัวได้เลย spoil ให้นะครับ แป๊บเดียว และในตอนนี้ร้าน Over Top Up ก็มีโปรโมชั่นใหม่ เริ่มต้นตั้งแต่หลักร้อย แล้วอย่างที่ทุกคนเห็นเลยครับ คุ้มกับเติมในเกมเยอะมาก และถ้าใครสนใจก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย มันง่ายไหมเลยครับน้องสาว
ไปสิครับ รออะไรอ่ะ
โอเคผมผมก็ได้ทำการเติมมา หนึ่งหมื่นสามพัน ซี พี นะ ตอนนี้ ซี พี ของผมก็มีอยู่ สามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ถ้าเปิดเสร็จเดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีแล้วทุกคนลองไปหักล้างกันดูว่ามันจะเสียกี่ ซี พี นะครับ ยี่สิบ ซี พี แรกครับผมลุยเลย ได้เป็นชามครับผมจะไม่ชักช้าแล้วนะ ผมจะไม่ชักช้าแล้วนะ ยี่สิบห้า ซี พี ครับ โหตกใจ นึกว่ามาแล้วโห skin มันคล้ายมาก แต่ว่าแสงมันไม่ออก โอ้ตกใจนึกว่าได้แล้วผม ขอไม่เกลือได้ไหมวันนี้ ขอไม่เกลือได้ไหมอะขอไม่เกลือได้ไหมล่ะ ขอไม่ เกลือได้ไหมล่ะ โอ้เอาวะเอาวะผมต้องแบบมี step หน่อยนะครับ เราต้องมี step ในการกดนะครับเพราะว่าของแบบนี้มันไป โอ้ไป โอ้โห โอ้โห โอ้โหเหมาครับผมท่านผู้ชมครับ โอ้เหมา ว้าว ว้าวไว้ก่อน เสียเงินแบบรวดเร็ว โอ้โห สวยเปิดตัวเท่เลยครับ เดี๋ยวเราก็ต้องไปดูเรื่องของการแบบเอฟเฟกต์สังหารแล้วก็เอฟเฟกต์ปืนนะครับ ว่ามันจะสวยแค่ไหนนะครับสำหรับปืน QQ9 ALBATROSS เกลียดเวลาผมออกเสียงอะไรแบบนี้วะและ ซี พี ตอนนี้ก็เหลืออยู่ สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสิบสอง นะครับ เสียเท่าไหร่ลองหักล้างเมื่อกี้ดูได้นะครับปะไปลุยกันเลยดีกว่าครับ let's go มาผมทุกคนครับมาทดสอบเรื่องของเอฟเฟกต์กันก่อนดีกว่านะครับผมเดี๋ยวอย่างแรกที่ผมอยากจะดูที่สุดเลยก็คือเรื่องของ skin นี่แหละ เวลาที่เราดูแบบนี้มันจะสวยกว่านะครับ ไม่ธรรมดาเดี๋ยวขอแบบสะท้อนแสงหน่อยแล้วกัน โหสวยนะ ทำไปเล่นไปนะทุกคน ว้าว ว้าว เป็นไง โอ้โหตอนนี้ผมปรับกราฟิกสุดเลยนะครับทุกคนมาเรื่องของเสียงปืนอ่ะมันผมไม่สามารถรู้ได้เพราะว่าขอโทษทีผมไปใส่ของแต่งที่แบบเพิ่มระยะ damage แล้วก็เก็บเสียงนะครับแต่ว่า เมื่อกี้เหมือนตอน reload กระสุนมีเสียงแปลกๆด้วย เออเสียงมันเสียงมันเท่ดีนะ อันนี้ก็เป็นเสียงตัวละครนะชาจิกแม็กชาจิกแม็ก โอ้โหเท่เท่เดี๋ยวขอไปดู skin ในที่มืดหน่อยเพราะว่า skin นี้ค่อนข้างที่จะมีแสงเหมือนกันนะ ดูกันครับ ว้าว ว้าวธรรมดาที่ไหนล่ะปั๊บไม่เสียเวลาแล้วไปดูอ่าเอฟเฟกต์ปืนดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับอยากรู้เหมือนกันแต่น่าจะเป็นเรื่องของคริสตัลคริสตัลหรือเปล่าโอ้ bot เดี๋ยวนี้มันโหดเกินไปปะวะโอ้โห ไม่ให้เตรียมเนื้อเตรียมตัวเลย เฮ้ย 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 อะไรครับเนี่ย โอ้โห แล้วเสียงนะ เสียงนี่แบบ โอ้โห ทุกคนเสียงโคตรเท่อะเอาจริง เสียงแบบ สะดุ้งอะใครโดนใครโดนยิงเนี่ยแบบโดนสะดุ้งเลยสรุปกูโดนยิงหรือโดนฟันมาเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห เสียงเสียงบ้าบิ่นมากครับสวาวสวาว เดี๋ยวก่อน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  โอ้ยจะตายแล้วนะ โอ้โหชอบอ่ะทุกคนเสียงแบบสวาวสวาว โอ้กระสุนหมดว่ะทุกคนเรียบร้อยโอเคครับผมป่ะเดี๋ยวเราไปลุยในแรงสักตาหนึ่งแล้วกันนะครับเพื่อความเมามันนะครับผมป่ะลุยเลยดีกว่าครับ let's go มาผมลุยในแรงกันเลยดีกว่านะครับ ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่าสำหรับ QQ9 ไม่สนนะไม่สนนะวันนี้ แต่ต้องขออภัยเรื่องตาผมอาจจะโชงจะช้าหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมไม่สบายด้วยนะทุกคน จะพูดกี่รอบดีเนี่ยโอ้โห เยอะมาก เยอะมากครับเอาเฮ้ยอยู่ข้างบนไม่เห็นว่าตอนนี้ก็จะเอาเป็นบู๊เลยแล้วกันนะผมไม่อธิบายอะไรมากเลยนะ โหโหเยอะจัด เดือดมาก เอามันเลยดีกว่าจังหวะนี้คนดูต้องการเอามัน เอาเฮ้ย อะไรวะเนี่ยโห timing มันดีกว่าวะ เฮ้ย โหมันเห็น มันยังเห็นอีกเหรอวะเนี่ย <laughs> มาแนวบ่นในคลิปนี้ มา เอาว่ะเพื่อน หืม ไหนวะโอเคเก็บสองไปซามูไรโอเค เก็บโอ้โหมันมาเร็วมากเดือดว่ะ อะไรอะไร มาเซมาเซ อะไร <laughs> ซ่ามากผม ไม่มีเวลาแม้กระทั่งการ reload กระสุน โอ้โห อัดให้หนักโอ้ย โอ้นอนไม่ทันเฮ้ยมันอยู่ใกล้กว่าที่คิดนะเนี่ยจริงๆผมคิดว่ามันอยู่ไกลมากเอ้าเฮ้ยโอ้โหข้างบนข้างบน ได้เปล่า โอ้ยังโดนเนาะโถ่เอ้ย โอ้โห เอ้ย อือหือ ล็อกแบบดิจิทัล you know มันจะมาทางไหนวะ โห เดี๋ยวโอเคได้ร้อยแต้มพอแล้วไม่เหยียบแล้วแต้มนำเยอะไปหน่อย โอ้ยเกือบไปแล้วเพื่อนตะกิ้วมือสั่นเมื่อกี้เออผมได้ยิน โอ้ย ไหนวะเฮ้ยผมไม่เห็นเลยอะตัวข้างบนอะ โถ่โมเดลหลอนตัวอื่นนะครับโอ้ตรงนี้เยอะมาก โอ้โห รัวรัวๆเลยขอให้ได้ขอให้โดนเพื่อนเลิฟ ไม่ตึงเลยอะตานี้ไม่ตึงนะเอาจริง อ่าผมขอจริงจังก่อนแล้วกันนะครับทุกคน โหไม่ไหวระยะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ระยะไกลนี่สู้ไม่ค่อยได้นะถ้าเรื่องของ QQ9 นะทุกคน อันตรายอยู่เหมือนกันเฮ้ยตานี้มันอะไรวะเนี่ยผมงงมากเลยมันเร็วมากเลยนะ เร็วไปเพื่อนเร็วไปตานี้โอ้โหชิวอะ ตานี้มันชิวเกินไปอ่ะทุกคนเดี๋ยวเอาอีกตาหนึ่งแล้วกันนะครับ <laughs> ขออีกตาหนึ่งขออีกตาหนึ่ง มา stand off hard point รอบนี้จะตึงกว่าเมื่อกี้นะเพราะว่าด่านนี้ค่อนข้างที่จะมันนะครับด่านเมื่อกี้มุมมันเยอะนะคนเกิดแบบเฉลี่ยเกิดเยอะมากนะทำให้ค่อนข้างงงในการแบบวิ่งหน่อยนะแต่ด่านเนี้ยอ่ามันจะมีจุดเกิดที่ค่อนข้างที่จะเป็น fix จุดเลยนะผมก็เลยโอเคมากผมได้ยินเสียงคน <laughs> โถ่เอ้ย
Contact with enemy.
อย่า สวยเพื่อน เอาเชียร์ละ โอ้โหหลังมา <laughs> เมื่อกี้บอกว่าไม่ค่อยเท่าไหร่แต่เดี๋ยวนี้เอาแล้วละมันเริ่มตึงแล้วล่ะทุกคน เฮ้ย
Enemy in sight.
โอ้ หลังมา โอ้ยโดนฟันไปเด้ โอ้โห ซื้อเลยซื้อเลยโคตรตึงสิครับน้องๆเชียร์ละ <laughs> สักตัวก็ยังดีอะผมคิดว่านะเมื่อกี้โอ้โหโดนเข้าเยอะไปหน่อยครับ โอ้โหมาพร้อมกันโอ้ยสวยเพื่อน สุดเลยสุดเลยสุดเลยเข้าได้ยังมาเนี้ยยังไงก็เข้าได้ สวยครับเอ้าโดนระเบิดนี่หว่า เอ้าโหมันมีกล้องเล็งอะมันได้เปรียบกว่าเดี๋ยวผมเปลี่ยน step การเล่นดีกว่าเดี๋ยวนะ เปลี่ยน step เปลี่ยน step สวยครับ สวยครับเอ้ย เอ้ยมาไงมาไงมาไงล่ะมาไงล่ะ มาทางไหนกลับทางนั้นไปพวก เฮ้ย ไม่ตายได้ยังไงล่ะเอ้ยเสื้อขาวเสื้อขาว สวยครับสวยครับ เสียงซ้ายชัดมาก เออไปไหนแล้ววะ โอ้โห พอเราล็อกมันไม่มานะมันอยู่ไหนกันวะ โหเยอะเยอะเยอะมันไม่ใช่ตัวเดียวแล้วนะ ก็ได้หมดอะ โอ้โห นิดเดียวอีกนิดเดียวไม่ไหวไม่ทัน อะไรไป โอ้โหมันรู้ได้ไงวะ ยู เอ วี ใช่โอเคเข้าไปเลยแล้วกันนะครับ ก็มาดิ เฮ้ย ไม่นะแต่ก็ยังไหวอยู่ทรงๆอยู่ครับทรงๆอยู่ โอ้โหโคตรแรงอะไรวะเดินผ่านแป๊บเดียว โอ้โหทำไมมันออกอันเดียววะ อืม อยู่ทำไมข้างบนเพื่อน เออ เออทุกคนตาผมมัวมัวว่ะตอนเนี้ย คือผม ตาผมมันจะแบบคนเคยเป็นไหมเวลาที่เล่นไปแล้วตามันจะจะจะปิดเองอ่ะเออ มันเป็น feel อย่างนั้นนะเหมือนคันตาแต่ไม่ใช่อ่ะ โอ้โหแต่ก็ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่หายป่วยมาเมื่อไหร่นะ โอเคมุมนี้มันเอายากว่ะ ไปเลยแล้วกัน let's go let's go ทำไมไม่มีใครเข้าได้เลยอะเพื่อน เฮ้ย สวย เรียบร้อย เฮ้ยเพื่อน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 เอามาทุกคนหนึ่งร้อยยี่สิบแปดต่อหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เอาไม่ชนะไม่แพ้ก็ไม่รู้อ่ะเมื่อกี้เดินไปเปิดพัดลมมาร้อนจัดเลยตอนนี้ เฮ้ยได้เว้ย โอ้ไงดีวะเนี่ยนิดเดียวเพื่อนอีกนิดเดียวนิดเดียว อ้าว เฮ้ยข้างหลังอะนาย มาแล้วอีกทอดหนึ่ง เพื่อนเพื่อนไม่เห็นนะนะอยู่ด้วยกันเลยนะนะ เออนำแล้วว่านำแล้วว่า เอาว่า อะไรล่ะ โอ้ชนะเฉย อ๋อโอเคทุกคนก็น่าจะมีประมาณนี้แหละไม่ไหวจริงๆครับวันนี้ผมขออภัยมากเรื่องของอาจจะเล่นกากลงปวดตาแล้วครับทุกคนน่าจะพรุ่งนี้แหละนะครับผมน่าจะหายดีแล้วนะทุกคนขออภัยมากนะช่วงนี้เรื่องของเสียงด้วยอะไรด้วยนะครับขออภัยมากจริงๆนะวันนี้ก็มารีวิวเรื่องของ skin สนุกสนานกันไปนะครับผมแล้วเดี๋ยว อี พี หน้านะครับผมจะมาศึกษาแล้วก็จะมาสอนแต่ง QQ9 แบบจริงจังเลยนะครับเพราะว่าปืนเนี้ยผมเล่นมาสองตาผมก็ยัง เอ็ม วี พี อยู่นะมันก็ถือว่าเล่นได้แล้วก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับแต่ว่าสายตาผมอาจจะช้าหน่อย <laughs> โอเคทุกคนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้านะครับเดี๋ยวผมตัดคลิปเสร็จจะไปพักผ่อนต่อแล้วทุกคนอยากหายแล้วนะครับโอเคเจอกันครับ see you again next time ครับบ๊ายบาย